สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ เราก็เข้าสู่ การเฉลิมฉลอง ปีใหม่นะครับ ปีเก่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ในสองคืนที่แล้วเนี่ยสองวันที่แล้วเราก็มีโอกาสได้เฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาส นี่เป็นเทศกาลหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เรา เรากำลังอยู่ในความชื่นชมยินดี แต่หลายครั้ง การเฉลิมฉลองเนี่ยเราอาจจะลืมนึกถึงหัวใจของ เรื่องนั้นไป หัวใจของสิ่งสิ่งนั้นไปก็คือพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นคริสเตียนเราที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้าเนี่ยเวลาเราเฉลิมฉลองเนี่ยไม่เพียงแต่คิดถึงแต่ความสนุกสนานเท่านั้น แต่เราต้องให้หัวใจสำคัญนั้นต้องต้องต้องยังคงอยู่ แล้วก็เป็นหัวใจที่เราจะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของพระเยซูคริสต์นะหลายคนรู้จักคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า หรือว่าคนที่ไม่ได้รู้จักพระเยซูเนี่ยเขาก็แค่ได้ยินว่าอ๋อเป็นวันเกิดของพระเยซู นะครับเขาอาจจะรู้แค่ว่านี่คือวันวันที่พระเยซูมาเกิดแค่นั้นเอง เป็นวันธรรมดาวันหนึ่ง ของศาสนาคริสต์แต่ว่าเราต้องเป็นคนที่อธิบายแล้วก็พูดถึงให้เขาได้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของแค่ศาสนาคริสต์หรือว่าแค่ใครบางคน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับทุกคนเพราะเราทุกคนเป็นคนบาป เพราะฉะนั้นการมาบังเกิดเป็นมนุษย์ของพระเยซูเนี่ยจึงสำคัญกับเราทั้งหลายที่เป็นคนบาป เพราะว่าพระองค์มาเพื่อไถ่บาปเรา พระองค์มาเพื่อช่วยเรา การบังเกิดนี้จึงเป็นการบังเกิดที่ อัศจรรย์แล้วก็เต็มไปด้วยความหวังสำหรับเราทั้งหลายที่ มีบาปแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะบาปได้ นี่คือการเฉลิมฉลองที่เราคิดถึงหัวใจของ วันคริสต์มาสนะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ก็อยากจะให้เรา มาเตรียมตัวนะครับใช้คำว่าเตรียมตัวในการต้อนรับปีใหม่ หลายครั้งที่เราพูดถึงปีใหม่เนี่ยเราก็จะพูดถึงสิ่งใหม่ๆใช่ไหมครับ หลายคนจะชอบพูดบอกว่าเออสิ่งเก่าๆปีนี้ขอให้มันผ่านไปอะไรที่ไม่ดีเนี่ยขอให้มันจบไปที่ปีนี้ แล้วก็ปีใหม่ ปีหน้าเริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่พูดถึงปีใหม่เนี่ยเราก็พูดถึงเราก็คิดถึงอะไรเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมครับ การเอาใหม่การวางแผนใหม่การ เริ่มต้นใหม่ที่บางเรื่องที่เราทำแล้วมันล้มเหลวเนี่ย แต่จริงๆหลายครั้งเราก็ทำหลายเรื่องที่มันล้มเหลวใช่ไหมครับแบบเราตั้งเป้าหมายเนี่ยเดือนที่หนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งมกราเนี่ยเราทำอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ perfect มากคือสมบูรณ์แบบมาก แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเริ่มที่จะไม่ทำละแล้วก็ เดือนผ่านไปเดือนหนึ่งก็ไม่ทำแล้วเป้าหมายก็ล้มเหลวในเดือนแรก แต่พี่น้องครับในเช้านี้อยากจะให้เรามาใคร่ครวญสิ่งที่สำคัญ ที่พระคัมภีร์พูดไว้ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดนะครับบอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เราอาจจะคุ้นเคย มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นพระคัมภีร์ที่พูดถึงการการถูกสร้างใหม่ในพระเยซูคริสต์นะครับ หัวข้อที่ผมจะแบ่งปันและก็หนุนใจพี่น้องในหนุนใจยามเช้าวันนี้ก็คือสิ่งเก่าล่วงไปสิ่งใหม่เริ่มมา เพราะว่ามันตรงกับ อาจจะไม่ตรง เราอาจจะเตรียมตัวก่อนนะครับ เพราะว่ามันมันใกล้กับช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใช่ไหมครับ พี่น้องครับในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยบอกว่าถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เหตุฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหตุฉะนั้นมันมาจากคำการที่เราได้คืนดี นะอาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงการมีชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อแล้วก็การที่เรานั้นต้องคืนดีกับพระเจ้าเราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเราเองแต่ว่าเราอยู่เพื่อประกาศข่าวประเสริฐเราอยู่เพื่อเราจะมีชีวิตให้กับพระเจ้า เพราะว่าเปาโลเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์เปาโลเนี่ยเขาเป็นคนที่เคร่งศาสนาและเป็นพวกฟาริสีเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเขามีชีวิตเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้จักพระเยซูเขาไม่รู้จักพระเยซูนะครับเขาก็มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเขาแล้วก็ทำงานของเขาโดยที่เขาไม่ได้รู้จักพระเยซู แต่เมื่อเปาโลมารู้จักพระเยซูเนี่ยเขา เขาเขารู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ต่ำต้อยมากไม่มีค่าคู่ควรที่จะที่จะได้รับพระคุณของพระเจ้าเพราะฉะนั้นหลังจากที่เปาโลได้รู้จักพระเยซูคริสต์เนี่ยเขาได้ตั้งต้นในการประกาศข่าวประเสริฐเขาได้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐโดยไม่คิดถึงชีวิตของเขาและเขาได้พูดประโยคที่เป็นหัวใจของเขาในการรับใช้พระเจ้าคือเขาอยู่เพื่อพระคริสต์และเขาก็ตาย เขาก็ได้กำไร เขาไม่กลัวตาย ความตายคือเป็นกำไรในชีวิตของเขาเพราะว่า ชีวิตของเขาทั้งหมดนั้นมอบให้กับพระเยซูคริสต์แล้ว เพราะฉะนั้นในตรงนี้บอกว่า คนที่ถูกสร้างใหม่เนี่ย ก็คือคนที่อยู่ในพระคริสต์ เราทั้งหลายเนี่ยวันนี้เราได้อยู่ในพระคริสต์แล้วหรือยัง คำตอบก็คือ เราอยู่แล้วเพราะว่าเราเชื่อในพระเยซูใช่ไหมครับจริงๆแล้วเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์เราต้องถูกสร้างใหม่ เราต้องได้รับการสร้างใหม่ หมายความว่าเราต้องถูกเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราใหม่ ถ้าเราบอกเราเชื่อพระเยซูนั้นมันต้องมีอะไรที่ถูก มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ แต่ หลายครั้งเราไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลง อาจจะดื้อนะครับใช้คำว่าเราอาจจะดื้อพระเจ้าต้องการจะเปลี่ยนเราแต่พระเจ้าก็ไม่ได้แบบมัดมือเราแบบไม่ให้เรามีแบบโอกาสได้ตัดสินใจนะครับพระเจ้าก็มี ความยุติธรรมให้เราทั้งหมดให้ให้เรามีโอกาสตัดสินใจให้เรามีเสรีภาพให้เราเลือกและทุกอย่างที่เราเลือกนั้นเราก็จะได้รับผลตามที่เราเลือกถ้าเราเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าถ้าเราเลือกที่จะยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนเราสร้างเราใหม่เนี่ย เราก็จะได้รับผลผลนั้นแน่นอนครับถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราก็ได้รับผลดีแต่ถ้าเราดื้อไม่ยอมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าเนี่ย แน่นอนการที่เราเป็นคนที่ดื้อกับพระเจ้าเนี่ย ผลที่ตามมาคือเราจะต้องมีปัญหามีการ ตีสอนจากพระเจ้าตามมาเพราะฉะนั้น วันนี้เราอยู่ในพระคริสต์แล้วคำถามคือเราถูกสร้างใหม่หรือยัง เรายอมให้พระเจ้าสร้างเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราใหม่หรือยัง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็อยากจะให้เรา มา ยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนเราในปีนี้ เปลี่ยนเรา ส่งท้ายปีนี้แล้วกันนะครับอะไรที่เราที่เรากำลังที่เราเคยดื้อกับพระเจ้าเนี่ยเรื่องบางเรื่องที่เราไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีนี้ ให้เรา ยอมจำนนกับพระเจ้าเพื่อปีหน้า เรายอมถูกสร้างใหม่เป็นคนใหม่ เปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่ วิถีชีวิตเก่าๆของเราเปลี่ยนใหม่ ค่านิยมที่เราเคย ปลูกฝังมาที่เราเคยทำมาตามโลกเนี่ยเราเคยตามกระแสโลกเนี่ยสิ่งนี้ให้พระเจ้าเปลี่ยนเราใหม่ให้เรามีค่านิยมใน ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตามพระวจนะของพระเจ้า สิ่งเก่าๆ ที่ไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูเนี่ยคือให้เราทิ้งไป อะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราในการติดตามพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อพระวจนะของพระเจ้าการอธิษฐานการสรรเสริญพระเจ้าการนมัสการ สิ่งเหล่านี้ต้องต้องมาแทนกับสิ่งเหล่านั้นที่มันไร้สาระอย่างเช่นค่านิยมของโลก การเสียเวลากับสิ่งที่มันไร้สาระ ผ่านมาหลายปีแล้ววันนี้ให้เราถูกสร้างใหม่ นะปีใหม่แล้วนะครับปีใหม่ ขอให้เรา ได้รับการถูกสร้างใหม่ สักเรื่องนึงนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้หนึ่งเรื่อง ไม่ต้องโลภมากนะครับหลายครั้งเราอยากจะเปลี่ยนอะไรเลยคือแบบถ้าหลายครั้งเราอยากจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยเราจะเราเราเราอยากจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนี่ยมันไม่ได้ เราต้องค่อยๆ เมื่อเราค่อยๆเปลี่ยนได้หนึ่งเรื่องเนี่ย มันจะเป็นกำลังที่ดีกำลังใจให้เราในการที่เราจะเปลี่ยนเรื่องต่อไปเพราะฉะนั้นในปีใหม่นี้อยากจะให้เรายอมให้พระเจ้าเปลี่ยนเรา อธิษฐานกับพระเจ้าครับ บอกว่าพระเจ้าปีหน้าผมอยากจะให้พระเจ้าเปลี่ยนผมให้ให้ให้ผมให้ฉันให้หนูเนี่ยได้รับการสร้างใหม่ในพระคริสต์ ให้สิ่งเก่าๆที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเนี่ยออกไปหรือว่าทิ้งมันไปแล้วให้สิ่งที่เรากำลังจะเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ที่พระเจ้าพอพระทัย มีชีวิตที่พระเจ้าชอบแล้วก็พระเจ้าอวยพรพระเจ้ารักเรา เพราะฉะนั้น อยากจะให้เรา เริ่มต้นวันนี้นะครับเราลองอธิษฐานคิดกับพระเจ้าดูว่าเราจะมีเรื่องใดบ้างที่เราอยากจะให้พระเจ้าเปลี่ยนเราแล้วเราอธิษฐานเรื่องนั้นถ้าพระเจ้า ช่วยเราเนี่ยขอให้เรามีกำลังแล้วก็ให้ปีหน้านี้ จะประสบความสำเร็จนะครับเป็นการถูกสร้างใหม่การเปลี่ยนแปลงใหม่ที่มาจากพระเจ้า แล้วเราจะพบกับการอัศจรรย์ถ้าพี่น้องเปลี่ยนแปลงตามพระเจ้าเนี่ยถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยแล้วพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราเนี่ย สิ่งนั้นแหละครับจะเป็นสิ่งที่เราจะอัศจรรย์ใจแล้วก็จะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่เราจะ ที่เราจะมั่นใจในพระเจ้าว่าเมื่อพระเจ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากแล้วก็ชีวิตของเราก็จะไม่เหมือนเดิมจะเป็นพระพรแล้วก็จะมีชีวิตที่เราจะเติบโตในพระเจ้ายิ่งกว่านั้นเราจะเป็นผู้ที่ พระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเราด้วย นะครับก็อยากจะหนุนใจเราสิ่งเก่าให้มันล่วงไปสิ่งใหม่ให้มันเริ่มเข้ามาในปีหน้านะครับ อยากจะให้เรามีเป้าหมายแบบนี้ในเรื่องของพระเจ้า อย่าคิดแค่เรื่องของ ฝ่ายโลกนะครับ บางครั้งเราบอกว่าปีหน้าเอาใหม่เอามีงานมีเงินร่ำรวยอย่างเดียวนะ คือหลายครั้งเราตั้งเป้าหมายเนี่ยเราไม่ได้ตั้งในเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าเลยก็มี แต่ว่าขอให้เราคิดถึงเรื่องของพระเจ้ามากขึ้น ฝ่ายจิตวิญญาณมากขึ้นนะครับ ว่า ให้เราตรวจสอบว่าปีนี้เราได้เจอเติบโตในพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณเนี่ยมากน้อยขนาดไหน โตขึ้นหรือว่าเท่าเดิมหรือว่า ฝ่ายวิญญาณถดถอยลงเนี่ย ถ้าเราสำรวจแล้วมัน มันมันถดถอยลงหรือว่ามันไม่ไม่เติบโตขึ้นเนี่ยก็ให้เราอธิษฐานนะครับ ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา ขอให้เราได้รับการสร้างใหม่ เป็นคนใหม่ เป็นคนที่พระเจ้าทรงรัก เป็นคนที่พระเจ้าทรง อวยพระพร แล้วก็เป็นคนที่พระเจ้าใช้เราได้ในการรับใช้พระเจ้า หวังว่าปีหน้านี้ ก็พี่น้องก็จะมีชีวิตที่สดใหม่ แล้วก็ดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้า เป็นผู้รับใช้พระเจ้า เป็นคริสเตียน เป็น ผู้เชื่อ เป็นอะไรอีก เป็นลูกของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ คริสต์มาสไปแล้ว แล้วก็ปีใหม่แล้วก็จะ เฉลิมฉลองแล้วก็ชื่นชมยินดีด้วยกันนะก็ให้เรานั้นเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐานต้อนรับปีใหม่ ขอพระเจ้าทรงนำเราตลอดทั้งปีให้เรา มีชีวิตที่เป็นพระพรนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ